มีขึ้น ที่ชันบ้างที่ราบบ้างที่ลงบ้าง ก็ปกติธรรมดาของภูเขาแหละนะ ป่าไม้เทือกเขาบรรทัดนะครับ อันนี้ฝั่งของอำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะครับ ที่มาเนี่ย ตรงนี้ก็จะไปฝั่งของจังหวัดตรังนะครับ ตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนนะครับ คืนนี้นอนบนเขานะครับบนที่แคมป์ไอที่ เขาเรียกขนำเนาะกระต๊อบนะ กระต๊อบกระท่อมนะ มีหลายชื่อแล้วแต่จะเรียก เขาเรียกอันนี้มาเลี้ยงเจ้าที่ ที่เฝ้าสวนดูแลสวน อำนวยความสะดวกให้กับ ครอบครัวนี้นะครับ เขาบอกว่า เอาไก่เอาอะไรมาเลี้ยงถวายเนาะประจำปีเนาะ ก็ ผัดวันประกันพรุ่งมาเรื่อย พอดีเขาก็ถาม พ่อใหญ่ โทรถามพ่อใหญ่มันก่อน แล้วก็วันนี้ เผอิญประจวบเหมาะพ่อใหญ่มาบ้านเขา เขาเลยคิดมาเลี้ยง พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าเอ้า ไปพ่อใหญ่ไปนอนที่โน่นด้วย คือตอนแรกเขาคิดว่า จะมาทำ เลี้ยงถวายแล้วก็จะกลับ แต่พ่อใหญ่บอกว่าตั้งแต่พ่อใหญ่มาครั้งแรกที่ควนกาหลงนี้ พ่อใหญ่ก็อยากจะมาที่นี่ เนี่ยครั้งนี้ครับได้โอกาสแล้ว ใช้เวลา ประมาณ 3-4 ปีก็จะได้ขึ้นมา นี่น้ำตกเนาะที่เสียงดังเนาะ โอ้โหน้ำแรงเนาะ อันนี้ชื่อน้ำตกอะไรเนาะ อ๋อไปแล้ว โอเคไปแล้ว เดี๋ยวไปถามเขา